ประเทศไทยเสี่ยงน้ำท่วมใหญ่ กันยายนถึงพฤศจิกายน ปี 2564 สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ถือว่าต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง เพราะนอกจากร่องมรสุมแล้วก็ยังมีพายุโซนร้อนโกนเซินที่จ่อจะขึ้นฝั่งเวียดนาม รองศาสตราจารย์ ดร.เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ ม.รังสิต ประเมินว่าปีนี้ประเทศไทยมีโอกาสเสี่ยงเกิดน้ำท่วมใหญ่ แต่จะไม่เท่าเหตุน้ำท่วมเมื่อปี 2554 รองศาสตราจารย์ ดร.เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต ประเมินว่าช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ไทยมีโอกาสเสี่ยงเกิดน้ำท่วมใหญ่ สาเหตุจากหลายปัจจัย ทั้งอุณหภูมิน้ำทะเลสูง ทำให้เกิดฝนได้ง่าย ประกอบกับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆ มีมากกว่าปีที่แล้ว และพายุโกนเซินที่คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนาม อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ไม่น่าจะหนักเท่าเหตุน้ำท่วมปี 2554 เพราะปริมาณฝนมีน้อยกว่า เราไม่ได้กลัวว่าปี 54 หรอก เรากลัวแค่น้ำท่วม 10 ปี ก็คือปี 45 ถ้าจำได้นะ ปี 45 น้ำท่วมอยุธยา แต่ไม่เข้ากรุงเทพนะ เขาเรียกน้ำท่วม 10 ส่วนนั้นน่ะ มันมีโอกาสสูงในน้ำท่วมรอบ 10 ปี เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังว่าอีก 2 เดือนมันอาจเป็นไปได้ รองศาสตราจารย์ดร.เสรี โดยสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ รองศาสตราจารย์ดร.เสรีระบุว่าต้องเฝ้าระวังตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน ปีนี้เพราะมีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกหนักกว่าปกติทำให้ภาคกลางจังหวัดอยุธยาเสี่ยงน้ำท่วม โดยเฉพาะพื้นที่ริมน้ำและนอกคันกั้นน้ำ ส่วนจังหวัดกรุงเทพมหานครคาดว่าจะไม่ท่วมหนักเท่าปี 54 แต่จะมีน้ำรอการระบาย ส่วนภาคอีสานจังหวัดนครราชสีมาเสี่ยงน้ำท่วมหนัก เพราะอ่างเก็บน้ำเต็มหลายแห่ง ต้องเฝ้าระวังแตกหากพายุเข้ามา ภาคตะวันออกจังหวัดพัทยาเริ่มเกิดท่วมสั้นๆ แต่ระบายออกได้เร็ว ในช่วง 3 เดือนจะท่วมลักษณะนี้บ่อยขึ้น และภาคใต้เป็นพื้นที่ที่น่ากังวลสุด เพราะอุณหภูมิน้ำทะเลสูงทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเสี่ยงเกิดน้ำท่วมหนัก รองศาสตราจารย์ดร.เสรีกล่าวต่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมและภัยแล้ง ทั่วโลกมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นทุกปี จากภาวะโลกร้อนซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ทำได้อย่างเดียวคือการยอมรับปรับตัวและจัดการบริหารความเสี่ยงบางประเทศเช่นสิงคโปร์ทำคันดินรอบประเทศ กั้นน้ำทะเลหนุนสูงแต่การจัดการของไทยยังไม่มีการปรับโครงสร้างรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นหากเหตุการณ์น้ำท่วมหนักเท่าปี 2554 ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้สถานการณ์จะหนักกว่าเดิม คือขณะนี้เราต้องยอมรับว่าข่าวสารการรับมือไม่ค่อยออกมาถามว่าเรามีเครื่องสูบน้ำ ที่สามารถสูบแต่ละจุดเท่าไรไม่มีใครรู้หรอกผมก็ไม่รู้ถูกไหมประชาชนก็ไม่รู้เรารู้เพียงแต่ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 2554 ถ้าเกิดมาถ้าเกิดนะครับหมายความว่าโอกาสเกิดน้อยแต่ถ้าเกิดเราย่อมหนักกว่าปี 54 แน่ ความรุนแรงเพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมทำอะไรเลยโครงสร้างต่างๆเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย คลองผันน้ำการขุดลอกระบายน้ำต่างๆเรามีแต่ยกถนนรองศาสตราจารย์ดร.เสรีกล่าว ส่วนเรื่องของการเตรียมรับมือระยะสั้นรองศาสตราจารย์ดร.เสรีระบุว่าที่ภาครัฐทำได้ตอนนี้ คือเตือนประชาชนให้ทราบล่วงหน้าสำหรับการอพยพ นอกจากนี้ต้องคำนึงถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่อาจเป็นอุปสรรคต่อผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือ อยากให้เร่งคัดแยกผู้ป่วยในสถานที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมเพื่อที่อาสาสมัครจะได้ประเมินความเสี่ยงและหาวิธีเข้าไปช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ทางด้านวาฟรอมชี้ปลายกันยาจะมีพายุอย่างน้อยหนึ่งลูกเข้าประเทศไทย ข่าวดีเพิ่มน้ำในเขื่อน ข่าวร้ายอาจเกิดอุทกภัย ทางด้านแบบจำลองสภาพอากาศวาฟรอม สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำสสน.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอว.ได้พยากรณ์ปริมาณน้ำฝนเดือนกันยายนถึงตุลาคมว่า ประมาณปลายเดือนกันยายนนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติและคาดว่าจะมีพายุเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยอย่างน้อยหนึ่งลูกอาจจะทำให้เกิดอุทกภัยได้จึงควรเตรียมความพร้อมรับมือแต่ในช่วงนี้ จะมีน้ำไหลลงเขื่อนมากขึ้น ดังนั้น เขื่อนจำเป็นต้องกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด เพื่อเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งหน้า ส่วนในเดือนพฤศจิกายน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มีกำลังแรง และอาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าสู่อ่าวไทย และภาคใต้ ทำให้มีฝนตกหนัก จนเกิดอุทกภัย จึงควรเตรียมความพร้อมรับมือ และเก็บน้ำไว้ใช้เช่นเดียวกัน สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ที่มีปริมาณฝนตกเพิ่มขึ้นนั้น ได้กำชับโครงการชลประทานในพื้นที่เสี่ยง ให้เฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์น้ำ และสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด พร้อมบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด พิจารณาปรับการระบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยไม่กระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำ รวมทั้งตรวจสอบอาคารชลประทาน ให้พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเครื่องจักรเครื่องมือประจำจุดเสี่ยง พร้อมปฏิบัติงานได้ทันที ตลอดจนร่วมบูรณาการกับหน่วยงานระดับจังหวัด ในการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุด กรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำในทุกสถานการณ์อย่างเต็มความสามารถ พร้อมช่วยเหลือพื้นที่ประสบปัญหา ไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือ สามารถร้องขอไปยังโครงการชลประทานในพื้นที่ หรือโทร 1460 ได้ตลอดเวลา